ส่งตัวต่อห่านบินพันฟ้ากระตาคุ้มแขน มาต้อนรับฮับ
เทิดน้ำพระทัย ในหลวงตั้วล่า
นายวิชัยการบรรทุพาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร และท่านพัฒนาการจังหวัดมุกดาหารในนามของผู้รับผิดชอบในการดำเนินการจัดการงานแสดงและจำหน่ายสินค้ามุกดาหารเทรดแฟร์ในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้ว่าชาญวิทย์วสยางกูลเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นพิธีเป็นประธานในพิธีเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้ามุกดาหารเทรดแฟร์ในวันนี้ การจัดงานแสดงสินค้ามุกดาหารเทรดแฟร์นี้ได้จัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมขยายการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอินโดจีน ภายใต้แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดมุกดาหาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการสินค้าส่งออก เอส เอ็ม อี สินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าโอท็อป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในการเพิ่มสมรรถนะในด้านการบริหารการจัดการการค้า และยังรวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารให้เป็นที่รู้จักในฐานะที่เป็นเมืองการค้าและการท่องเที่ยวณประตูตะวันออกสู่อินโดจีน ที่มีสะพานมิตรภาพสอง เชื่อมโยงเส้นทางการค้าระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งทางด้านการค้าการท่องเที่ยวและอื่นๆ และที่สำคัญยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่จังหวัดมีนโยบายที่จะสร้างความเชื่อมั่นต่อจังหวัดมุกดาหารให้กับสาธารณชนทั่วไป กระผมจึงได้ขอความร่วมมือไปยังกระทรวงพาณิชย์ เพื่อพิจารณาให้การสนับสนุนให้การจัดงานแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าของจังหวัดครั้งนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายการสร้างความเชื่อมั่นดังกล่าว จากความร่วมมือดังกล่าว เราจึงได้ขยายจำนวนคูหาแสดงสินค้าจาก สามร้อย คูหา โดยความร่วมมือของกระทรวงพาณิชย์ได้เพิ่มจำนวนเป็น สี่ร้อย คูหา รวมทั้งได้นำผู้ประกอบการจากส่วนกลาง ทั้งที่เป็นผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าในประเทศ และสินค้าส่งออก รวมทั้งสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศ ผู้ประกอบการที่ได้ผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงทางการเมืองในส่วนกลาง มาร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้า รวมทั้งนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดเป็นพิเศษ เช่นน้ำตาล ข้าวสาร ไข่ไก่ น้ำมันพืชเป็นต้น อันจะเป็นประโยชน์ต่อการลดค่าครองชีพของประชาชนในจังหวัดและจังหวัดรอบข้าง นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการจากสปป.ลาวมาร่วมงานอีกด้วย
อยากจะกราบเรียนท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสื่อมวลชน และก็พี่น้องที่มาออกร้านจากทุกๆจังหวัด เราตั้งใจที่จะแสดงให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหมด ตลอดจนพี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ได้ตระหนักและได้รับทราบว่าเมืองมุกดาหารนั้นโดยแท้จริงแล้วเป็นเมืองที่สงบ เป็นเมืองที่เป็นเมืองที่น่าอยู่ น่ามาทำมาค้าขาย น่ามาเที่ยว เราอยากเห็นเมืองมุกดาหารเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การประคับประคองของเมืองข้างๆเคียง รวมทั้งพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง เราอยากให้มาและแวะเยี่ยมเราที่นี่ เรายังจะมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะครับ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าผมเรียนยืนยันว่าผมอยู่มุกดาหารเพียงแค่ไม่กี่วัน แต่ผมหลงรักมุกดาหารไปเรียบร้อยแล้วจริงๆ วันนี้ผมได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินมุกดาหารอีกมากมาย ได้เห็นถึงทรัพยากร ได้เห็นถึงศักยภาพของมุกดาหารที่จะพัฒนา ที่จะก้าวไปสู่ความเจริญได้อีกมากมายมหาศาล ผมอยากจะฝากพี่น้องชาวมุกดาหารไว้ณที่นี้ว่าบ้านเราเราต้องรัก บ้านเราเราต้องช่วยกันสร้างความเจริญ บ้านเราเราต้องให้คนที่เข้ามาแล้วประทับใจ
เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เทรดแฟร์ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เสียงระฆังแห่งความสุขนะคะ และก็ความคึกคักที่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ตลอดทั้ง เจ็ดวัน เจ็ดคืนเต็ม
ใช่ครับ ดังนั้นมาชมการแสดงดีกว่าตอนนี้เราจะชมการแสดงที่มีชื่อว่า
อันนี้เขาได้รางวัลยังไงครับอันนี้
ทีมักอวอร์ด
เป็นรางวัลของ
ทีมักอวอร์ดของญี่ปุ่นที่ พูด
ครับ
ดีไซน์อวอร์ด
ครับ
ร้อยหกสิบบาท
กินโอวัลตินเหรอ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ